ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดของผมเองนะครับ RTX 4070 Ti แล้วก็ช่อง X4 ที่ผมเคยใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลยนะครับ นี่ผมมาใช้ DisplayPort เส้นเดิม นี่ครับ ภาพมาปกติเลย คือตอนเนี้ยอะไรที่แบบ แก้ไขปัญหาพื้นฐานหรือว่าขั้น advance ผมทำหมดแล้ว ถ้าเป็นที่เครื่องเนี้ยผมลองเยอะมาก ตั้งแต่ที่แบบถ่ายแกะพัสดุครับ เคลียร์ CMOS เคลียร์ BIOS แล้วทำอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เนี่ยครับ ตัว debug ปกติเลย ไม่ขึ้นว่าการ์ดมีปัญหาหรืออะไร หรือว่าแรมมีปัญหาอะไร ภาพก็มาปกติ ใช่ ตามที่ผมนัดไว้นะครับ ไดรฟ์ C นะครับ จะเป็น M.2 ตัวแรกของผมในบอร์ด ตัวที่ 2 ก็ติดในบอร์ด ตัวนี้ครับ ก็จะคือตัวที่เสียบการ์ดตัวนี้ที่ทำงานอยู่เลย ไฟกำลังขึ้นทำงานอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวที่อยู่บนนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะครับ Seagate แล้วก็ตัวนี้ external อยู่ข้างบน ครบนะครับ ไม่มีช่องไหนมีปัญหาครับ แต่คือการ์ดเสีย แน่นอนครับผม โอเคครับ ตามนี้ครับผม